สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ในป่านะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ต้นที่จ่ออยู่ตรงหน้านี่ก็คือสังกรณีนะครับ เป็นสังกรณีป่าดอกสีม่วงนะครับผมนี่ครับข้างๆกันก็มี พระธุดงค์นะครับได้กล่าวไว้ว่านะครับถ้าเวลาเดินป่าแล้วรู้สึกเหนื่อยนะครับไม่มีกำลังให้เอาใบสังกรณีตัวนี้นะครับมาเคี้ยวได้เลย เขาจะช่วยบำรุงกำลังอย่างหนักอย่างแรงเลยนะครับเคี้ยวแค่2ใบก็ได้นะครับผมเห็นผลดีแต่สังกรณีนะครับสรรพคุณของเขานะคุณผู้ชมนะจะเหมือนกับรากโสมเลยเพราะว่าคนมักจะนิยมเอามาดองเหล้านะครับแล้วก็มาต้มน้ำดื่มอีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่ากวางตูดแฉะนะครับหรือว่ากวาง อีแฉะนะครับผมก็พูด ตรงๆไม่ได้นะมันลามกเนาะคุณผู้ชมเนาะก็เดี๋ยวผมขุดให้ดูนะครับให้น้องมดขุดให้ดู นะครับส่วนไหนที่เอามาดองยาได้บ้าง นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นราก ของเขาจะสวยมากเลยนะครับ เวลาเราขุดกว้างๆเราก็จะได้ทั้งรากหมดเลย ช่วงนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ สักประมาณใกล้ๆออกเข้าพรรษาเนาะ
ไม่หอมหอมมากค่ะ
ใกล้ๆเข้าพรรษาก็จะเจอดอกของเขานะครับเนี่ยครับสวยงามมากจะเอาไปปลูกประดับก็ได้สังกรณีก็จะมีหลายแบบนะครับก็จะมีทั้งสังกรณีดอกสีเหลืองๆนะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าดอกสีเหลืองก็จะเป็นสังกรณีที่เขาปลูกประดับแต่ตัวนี้เป็นสังกรณีป่านะครับดอกสีม่วงสวยงามมาก นะครับผมสังเกตดูถ้าดูไม่ออกนะครับเขาจะมีกลีบดอกตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็นกลีบดอกของปีที่แล้วนะครับ ถ้าของปีนี้ยังไม่ออกนะครับ ก็รอให้ฝนตกสักแป๊บหนึ่งใกล้ถึงวันเข้าพรรษานะครับก็จะเจอดอกของเขา นี่นะครับผม เวลาใช้ก็ให้ใช้ทั้งต้นเลยนะครับ ใช้ทั้งต้นได้เลยเอาไปล้างตากแห้งทำความสะอาดดีๆนะครับแล้วก็เอามาดองเหล้าหรือว่าไปต้มน้ำดื่มก็ได้เนี่ยมาขุดดูอีกหนึ่งต้นนะ ปลูกได้นะครับหรือว่าถ้าใคร อยากได้พวกชุดดองเหล้าหรือว่าอยากเอาไปดองเหล้านะครับ แบบแห้งเราก็มีนะครับผม หรือว่าอยากได้เป็นแบบต้นแบบนี้ก็มีนะครับผมเพาะพันธุ์ไว้อยู่ เพาะพันธุ์เป็นสายพันธุ์ป่านะครับดอกสีม่วงแบบนี้ นี่นะครับต้นใหญ่สวยงามมาก อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามช่องของเรานะครับผมก็ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับผม YouTube ก็กดติดตามได้ Facebook นะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปดูสมุนไพรตัวไหนจะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ